สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ BOON NEWS ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับดิฉัน วีราพรชมเชยค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม BOON NEWS ได้ที่ช่องทาง Facebook BOON NEWS YouTube ข่าวบุญ News และยังสามารถรับชมและทบทวนได้ใน Zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น ด้วยค่ะ และในวันนี้ก่อนที่เราจะพาทุกท่านไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราไปฟังธรรมะและโอวาทอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโย บทที่ว่า อย่าปล่อยให้ใจเป็นทุกข์ ต้องทำใจให้สงบนิ่ง เพื่อไม่ให้เราสูญเสียความสงบของใจ เพราะใจเป็นแหล่งแห่งพลังงาน แหล่งแห่งกำลังใจ แหล่งแห่งดวงปัญญา แหล่งแห่งบุญที่เราทำมาข้ามภพข้ามชาติ บุญจะช่วยคลี่คลายปัญหา ซึ่งเกิดจากบาปอกุศลที่เราได้พลาดพลั้งทำไปในอดีต ซึ่งจะแก้ไขต้องอาศัยบุญเท่านั้น วิธีอื่นไม่สามารถแก้ไขได้ บุญเท่านั้นจึงจะแก้บาป บุญญาธาตุสามารถแก้บาปธาตุได้ นี่เป็นหลักสำคัญ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี จัดพิธีมุทิตาสการะ พระมหาเถระและพระเถระ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายได้จัดพิธีมุทิตาสการะ พระมหาเถระและพระเถระ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยภายในงานคณะพระมหาเถระและพระเถระได้ตั้งริ้วขบวนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีอย่างสง่างาม ท่ามกลางความปลาบปลื้มปิติยินดีของคณะเจ้าภาพและสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านที่มาร่วมพิธีกรรมในครั้งนี้ ซึ่งพระมหาเถระและพระเถระทุกรูปท่านได้อุทิศตนเพื่อพระพุทธศาสนามาเป็นระยะเวลายาวนาน อีกทั้งยังได้ฝึกฝนอบรมตนเองเพื่อเป็นพระแท้ให้งดงามอยู่ในพระธรรมวินัย ครองตนอยู่ในเพศสมณะ และเป็นเนื้อนาบุญสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา จากนั้นพระมหาเถระและพระเถระพร้อมด้วยคณะเจ้าภาพผู้มีบุญ
โดยเสียงคำภาวนานั้น
ได้ร่วมกันนั่งสมาธิกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส
ทั้งหมดนั้นยังไม่เคย
ตามเทปเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย พร้อมทั้งเพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
แห่งอานุภาพอันยิ่ง ความเหมือนดวง งามเที่ยง
พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
บังเกิดขันติขึ้น
ก่อนที่พระครูใบดีกาสันทัด
รับฟังโอวาท
รวิวันโน ผู้แทนพระมหาเถระ สี่สิบ พรรษา
ผู้เป็นครูบาอาจารย์
จะได้อ่านบททบทวนโอวาทอันทรงคุณค่า ของหลวงพ่อธรรมชโย ผู้เป็นครูบาอาจารย์ที่เคารพรักยิ่งของพวกเราทุกคน
ขอกราบอาราธนา
และเพื่อตอกย้ำเป้าหมาย มโนปณิธานให้มั่นคง และตามติดมหาปูชนียาจารย์ สร้างบารมีไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ส่วนพระครูสิทธิรัตนวิเทศ ผู้แทนพระมหาเถระ สี่สิบ พรรษา ได้อ่านทบทวนโอวาทของหลวงพ่อทัตตชีโว ซึ่งท่านได้ฝากโอวาทถึงลูกๆทุกรูปว่า คำว่าพระเถระ แปลว่า ผู้มั่นคง ผู้หนักแน่น อยู่ด้วยธรรม คือผู้มีจิตใจมั่นคงไม่หวั่นไหวง่าย ในทางพระวินัยหมายถึง พระภิกษุที่มีพรรษาสิบขึ้นไป ถ้ามีพรรษามากกว่า ยี่สิบ เรียกว่าพระมหาเถระ ในทางธรรมหรือพระสูตรหมายถึง พระภิกษุที่มีสารคุณ อันมั่นคง คือคุณสมบัติที่ดีงาม และความดีที่ยั่งยืน ก่อนที่พระภิกษุผู้แทนคณะกรรมการจัดงาน จะได้น้อมนำพานธูปเทียนแพ และพานพุ่มสักการะ ถวายแด่ผู้แทนพระมหาเถระ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ทั้งยังได้กล่าวมุทิตาสักการะ
กราบขออนุญาตเป็นตัวแทนพระภิกษุรุ่นน้อง
พระมหาเถระ และพระเถระ
แสดงมุทิตาสักการะ
จากนั้นกัลยาณมิตรไพศาลทวีชัยถาวร และกัลยาณมิตรสวนี หิรัญยสิริ เป็นประธานบุญพิธี ได้น้อมนำพานธูปเทียนแพ และพานดอกไม้ ถวายแด่ผู้แทนพระมหาเถระ สี่สิบ พรรษา
อันสถิตณที่นอนในนภาอากาศ
ต่อมาคณะเจ้าภาพได้นำกล่าวคำถวายต่างๆ
ขออัญเชิญปวงเทพ
ตามลำดับดังนี้ พิธีกล่าวคำมุทิตาสการะพระมหาเถระ และพระเถระ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พิธีกล่าวอัญเชิญเทวดา พิธีกล่าวคำถวายรูปเหมือนพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร พิธีกล่าวคำถวายผ้าไตรจีวร พิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พิธีกล่าวคำถวายสลากภัต พิธีกล่าวคำถวายกับปิยพันธ์ และพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีก็ได้น้อมถวายเครื่องไทยธรรมแด่ผู้แทนพระมหาเถระ ส่วนคณะเจ้าภาพ พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชน ก็ได้น้อมถวายปัจจัยไทยธรรม แด่พระมหาเถระ และพระเถระ ผู้เป็นยอดอัญมณีแห่งกองทัพธรรม ด้วยใจที่ปลื้มปิติในบุญ โดยคณะเจ้าภาพที่มาร่วมงานในวันนี้ เป็นทั้งผู้สนับสนุน และเป็นกำลังสำคัญ ที่ทำให้การจัดงานในครั้งนี้สำเร็จได้อย่างงดงาม ในโอกาสนี้พระครูสมุนรงค์ ทันตจิตโต ผู้แทนพระมหาเถระ สี่สิบ พรรษา ก็ได้เมตตากล่าวสัมโมทนียคถา พร้อมกันนี้พระมหาเถระและพระเถระก็ได้รับมอบพระของขวัญจากผู้แทนพระมหาเถระ สี่สิบ พรรษา ซึ่งพิธีมุทิตาสการะ พระมหาเถระและพระเถระนั้นจัดขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด มาจนถึงปัจจุบันนี้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดสายใยความผูกพันแน่นแฟ้น ความสามัคคี อีกทั้งยังเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติในการสร้างบารมีที่งดงามของพระมหาเถระและพระเถระ และยังเป็นแบบอย่างที่ดีของพระภิกษุรุ่นพี่และรุ่นน้องต่อไปค่ะ
วันนี้ได้มาร่วมบุญในพิธีมุทิตาสักการะพระเถระพระมหาเถระนะคะ คือเป็นพระที่ท่านบวชตั้งแต่สิบพรรษา ยี่สิบพรรษา สามสิบพรรษา แล้วก็สี่สิบพรรษานะคะ ปีนี้มีทั้งหมดสองร้อยกว่ารูป พระที่ท่านบวชสี่สิบพรรษาเนี่ยมีสิบสองรูปนะคะ เป็นที่ปลื้มใจมากเลยค่ะ พระหลายๆรูปนะคะ ได้มีโอกาสพบท่านตั้งแต่สมัยท่านยังเป็นนักศึกษายังไม่ได้บวชนะคะ ก็ก็ปลื้มใจมาก เพราะว่าเห็นท่านบวชแล้วท่านก็บวชเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อนะคะ มีครูบาอาจารย์หลวงพ่อธรรมชโย หลวงพ่อทัตตชีโว คุณยายอาจารย์เนี่ยเป็นต้นบุญต้นแบบเพื่อที่จะเผยแผ่วิชาธรรมกายของหลวงปู่สดวัดปากน้ำนะคะ วิชาธรรมกายไปทั่วโลกนะคะ เรียกว่าเอ่อท่านอยู่กันตั้งแต่รุ่นทุ่งนาฟ้าโล่งนะคะ สร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างวัดพระธรรมกาย ตั้งแต่เป็นทุ่งนามาจนกระทั่งอย่างอย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้ค่ะ ปลื้มใจมากปลาบปลื้มใจมาก แล้วก็อยากจะบอกว่าเป็นเป็นบุญของลูกศิษย์ทุกคนนะคะ เป็นบุญของโยมที่โยมได้มีโอกาสมาทำบุญสร้างบุญณขณะนี้นะคะ พระท่านแต่ละรูปนะคะ กว่าท่านจะบวชมาได้ แต่ละปีแต่ละพรรษา จนมาเป็นพระเถระสิบพรรษา ยี่สิบพรรษา สามสิบพรรษา สี่สิบพรรษา อย่างที่เห็นในวันนี้เนี่ย ไม่ใช่ของง่ายเลย ท่านต้องมีความมานะอดทนอย่างสูงส่งมาก ฝึกตนทนหิวบำเพ็ญตบะ เป็นสมณะเป็นพระแท้ แล้วก็ต้อง ศึกษาเล่าเรียนทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ฟันฝ่าทุกอย่างเพื่อที่จะมาเป็นเนื้อนาบุญให้ญาติโยมได้มาทำบุญอย่างปลื้มใจนะคะ แม้ในทุกวันนี้มีวิกฤตศรัทธามีวิกฤตเศรษฐกิจอะไรต่างๆนะคะ แต่โยมก็ทุ่มเทนะคะ ที่อยากจะมาทำบุญ ปลื้มใจที่มีเนื้อนาบุญที่ดีที่สุด ที่เราสามารถที่จะหาได้ในยุคนี้ แล้วก็มีผู้ที่จะนำพาเผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลก โยมก็ปลื้มใจมากๆค่ะ แล้วก็อนุโมทนาบุญกับพระทุกๆรูปนะคะ
วัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกายได้ส่งมอบถุงยังชีพเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมให้กับศูนย์ปฏิบัติธรรมและศูนย์อบรมเยาวชนชัยนาทเพื่อนำไปมอบให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดชัยนาทต่อไปค่ะ พระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายมอบหมายให้พระมหานพพรปุญญชโย ปริญญาธรรมเก้าประโยคผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายและพระครูสมุสมชายวังสธีโรผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักองค์ประธานและพระธีรพัฒน์กุลธีโรหัวหน้าศูนย์ประสานงานส่งเสริมศีลธรรมเป็นผู้แทนในการส่งมอบถุงยังชีพในครั้งนี้โดยมีคณะผู้แทนของศูนย์ปฏิบัติธรรมและศูนย์อบรมเยาวชนชัยนาทพร้อมด้วยพระครูสมณธรรมชัยประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมและศูนย์อบรมเยาวชนชัยนาทเป็นผู้รับมอบถุงยังชีพที่บรรจุข้าวสารอาหารแห้งและสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นรวมจำนวนห้าร้อยชุดเพื่อร่วมส่งมอบต่อความช่วยเหลือให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชัยนาทเนื่องด้วยภาวะอุทกภัยในหลายพื้นที่ของจังหวัดชัยนาทระดับน้ำมีปริมาณสูงบางพื้นที่น้ำได้ท่วมชั้นสองของบ้านตำบลที่ศูนย์ตั้งอยู่ก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันจึงมีผู้ประสานงานขอความช่วยเหลือถุงยังชีพมาเป็นจำนวนมากเพื่อบรรเทาทุกข์ให้แก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมครั้งนี้ในเบื้องต้นค่ะ ในการนี้วัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกายจึงได้ส่งมอบต่อความอนุเคราะห์ดังกล่าวเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นการส่งมอบกำลังใจให้กับผู้ที่ประสบปัญหาอุทกภัย ในเขตพื้นที่ตำบลธรรมามูลตำบลหาดท่าเสาตำบลตลุกจังหวัดชัยนาทให้ผ่านพ้นปัญหาน้ำท่วมในครั้งนี้โดยเร็ววันค่ะ ชมรมพุทธศาสตร์สากลโดยทีมงานผู้ประสานงานโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกภาคตะวันออกร่วมกับศูนย์ปฏิบัติธรรมตราดองค์กรภาคีภาครัฐและเอกชนจัดงานวันรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จังหวัดตราดค่ะ สำหรับกิจกรรมวันรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดตราด มีผู้บริหาร คณะครู และนักเรียน จำนวนกว่า สองร้อยยี่สิบเจ็ด คน จากสถานศึกษา สิบเอ็ด โรงเรียน เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ โดยได้รับเกียรติจาก ดอกเตอร์เยาวรักษ์ พวงมเทศโสพล รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาตราด เป็นประธานกล่าวเปิดงาน โดยมีคุณคณิต กิจจานนท์ ตัวแทนคณะกรรมการจัดงาน กล่าวรายงานและมอบกระเช้าต้อนรับ จากนั้นเด็กดีวีสตาร์ได้เข้าฐานกิจกรรม V-Star Activity Learning ที่ได้เรียนรู้เนื้อหาเกี่ยวกับพุทธประวัติ ศีลห้า และกฎแห่งกรรม ผ่านเกมสร้างสรรค์ในฐานกิจกรรมต่างๆ ในส่วนของคุณครูได้ปฏิบัติธรรม และรับฟังพระธรรมเทศนา รวมทั้งร่วมเวทีเสวนา ในโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกเด็กดีวีสตาร์และรับของที่ระลึกจากพระอาจารย์ เพื่อเป็นกำลังใจการทำหน้าที่ต่อไปค่ะ สำหรับกิจกรรมในภาคบ่าย คณะครูและนักเรียน ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และเจริญสมาธิภาวนา ถวายเป็นพุทธบูชา และอุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากนั้นได้รับความเมตตาจากพระสมุมีชัย ฐานุตตโม เจ้าอาวาสวัดเจียนพัฒนา เป็นประธานสงฆ์ ซึ่งมีคุณสิริรัตน์ ประธานเกียรติ ตัวแทนคณะกรรมการจัดงาน ได้กล่าวรายงานการจัดกิจกรรม พร้อมกันนี้ท่านประธานสงฆ์ได้เมตตามอบเกียรติบัตรแก่สถานศึกษาที่มาร่วมงานวันรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และให้โอวาทอันทรงคุณค่า ส่วนในช่วงท้ายเป็นกิจกรรมจับสลาก มอบของขวัญพิเศษจากผู้ใหญ่ใจดี ที่มอบเป็นกำลังใจในการทำความดีให้กับน้องๆเด็กดีวีสตาร์ที่มาร่วมกิจกรรมทุกคน โดยน้องๆทุกคนต่างก็สนุกสนานและประทับใจเป็นอย่างมาก ที่ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมดีๆเช่นนี้ค่ะ ชมรมพุทธรักษาจังหวัดปัตตานี จัดกิจกรรมหล่อหลอมนักเรียนที่ผ่านการอบรมค่ายต้นกล้าสันติภาพจังหวัดชายแดนใต้ค่ะ สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นำโดยนางจินตนาจันทรศิริ หัวหน้าฝ่ายกิจกรรม พร้อมคณะทำงาน ได้นำเยาวชนที่ผ่านการอบรมค่ายต้นกล้าสันติภาพ จากโรงเรียนวัดมะกรูด อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี จำนวน สามสิบเก้า คน และคุณครูสองคน เข้ากราบนมัสการ พระครูนวการโสพล เจ้าอาวาสวัดมะกรูด เพื่อให้นักเรียนได้ประกอบศาสนพิธี และดำเนินกิจกรรมในโครงการ ประกอบด้วย การจุดเทียนธูปบนโต๊ะหมู่บูชา สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีลห้า นั่งสมาธิ กล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม และร่วมกันทำนุบำรุงศาสนสถาน โดยการปัดกวาดเช็ดถู เสนาสนะต่างๆภายในวัด เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยแล้ว ผู้ร่วมกิจกรรมทุกคนได้พร้อมใจกันกล่าวคำอธิษฐานจิต ตั้งผังแห่งความสำเร็จในชีวิตร่วมกันอีกด้วยค่ะ สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ ฝ่ายกิจกรรมชมรมพุทธรักษาจังหวัดปัตตานี จัดขึ้นเพื่อติดตาม รักษาและขยายผล เยาวชนนักเรียนที่ผ่านการอบรม จากค่ายต้นกล้าสันติภาพ จังหวัดชายแดนใต้ ตลอดจนเพื่อทำนุบำรุงวัดวาอารามในพื้นที่ เป็นกิจกรรมที่จะก่อให้เกิดผู้นำเยาวชนรุ่นใหม่ ผู้มีหัวใจรักในการสั่งสมบุญกุศล รักพระพุทธศาสนา ทำให้เยาวชนเป็นทั้งเด็กเก่งดีและมีความสุขค่ะ
ขอเชิญร่วมงานตักบาตรอาหารแห้ง ถวายแด่คณะสงฆ์จำนวน หนึ่งพัน รูป จังหวัดลำปาง ถวายพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง หนึ่งในโครงการตักบาตรพระสองล้านรูป เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทุกวัดทั่วไทย และฟื้นฟูศีลธรรมโลก สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา รักษาวัฒนธรรมชาวพุทธ รวมพลังส่งกำลังใจ ช่วยเหลือพี่น้องชาวพุทธ และคณะสงฆ์ สามร้อยยี่สิบสาม วัด ในพื้นที่ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ วันเสาร์ที่ หก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา หกนาฬิกา ณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ตำบลศาลา อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพกองบุญตักบาตรได้ที่ บัญชีธนาคารกรุงไทย สาขาเซ็นทรัลพลาซ่าลำปาง ชื่อบัญชี สมาคมรวมใจไทยลำปาง เลขที่บัญชี เจ็ด แปด สี่ ศูนย์ สี่ สอง เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด สอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หก และ ศูนย์ แปด สาม สี่ เจ็ด หก สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง โปรดแต่งกายชุดขาวหรือเสื้อขาว เพื่อรักษาวัฒนธรรมอันดีงามของชาวพุทธ สุโขปุญญสะอุจโย การสั่งสมบุญนำสุขมาให้
คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราไปรับชมข่าวสารงานบุญที่ต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยผู้แทนวัดพระธรรมกาย ถวายปัจจัยสมทบกฐิน แด่รองประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ กรรมการบริหารพุทธสมาคม แห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม เจ้าอาวาสวัดเทียนเวียนเทียนมินค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา พระมหานพพร ปุญญชโย ปริญญาธรรมเก้าประโยค ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย และกัลยาณมิตรอโนชาเจริญธรรมาภรณ์ ผู้แทนมูลนิธิธรรมกาย และคณะศิษยานุศิษย์หลวงพ่อธรรมชโยชาวเวียดนาม ได้ถวายกับปิยพันธ์ เพื่อสมทบกฐินวัดเทียนเวียนเทียนมิน และไทยธรรมสการะ แด่พระมหาเถระมินเติน รองประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ กรรมการบริหารพุทธสมาคม แห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม วัดเทียนเวียนเทียนมิน มีพื้นที่ประมาณ สองพัน ตารางเมตร เป็นศูนย์กลางการปฏิบัติธรรมที่สำคัญของจังหวัดวินลอง อยู่บริเวณพื้นที่ริมน้ำเงียบสงบ เหมาะแก่การปฏิบัติธรรม ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปัจจุบันพระมหาเถระมินเติน ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส ด้วยความตั้งใจที่จะสร้างสันติสุขและเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปทั่วประเทศ จึงได้จัดปฏิบัติธรรมวิปัสสนาเจริญสติให้แก่ประชาชน โดยได้อาราธนาพระวิปัสสนาจารย์จากเมียนมา และภูมิภาคต่างๆในเวียดนาม มานำปฏิบัติสมาธิทั้งระยะสั้นและระยะยาวเป็นประจำทุกเดือน ซึ่งมีผู้เข้าร่วมปฏิบัติธรรมครั้งละหลายร้อยคน ทั้งนี้โครงการกฐินสมทบต่างประเทศ เกิดขึ้นจากดำริของหลวงพ่อธรรมชโย ที่จะถวายกำลังใจสนับสนุนพระสังฆาธิการที่รักษาและเผยแผ่พระพุทธศาสนาอยู่ในวัดพุทธเถรวาททั่วโลก ยี่สิบเอ็ด ประเทศ ตลอดจนเป็นการสร้างสัมพันธ์กับคณะสงฆ์ในประเทศต่างๆ ให้เกิดการทำงานเป็นเครือข่ายความร่วมมือ เพื่อฟื้นฟูพระพุทธศาสนาในดินแดนต่างๆอีกด้วยค่ะ วัดพระธรรมกายเท็กซัส ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดคลาสสมาธิประจำสัปดาห์ค่ะ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาวัดพระธรรมกายเท็กซัสได้จัดคลาสสมาธิประจำสัปดาห์ โดยมีผู้ให้ความสนใจเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก ทั้งที่วัดจำนวน ยี่สิบ ท่าน และออนไลน์ สิบห้า ท่าน รวมทั้งหมด สามสิบห้า ท่าน บรรยากาศเต็มไปด้วยความสงบอบอุ่น และเปี่ยมด้วยพลังแห่งการปฏิบัติธรรมโดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ทิติพล ญาณคุตโต ได้นำปฏิบัติธรรม ทั้งยังได้แสดงธรรมเป็นภาษาอังกฤษในหัวข้อ Inner Happiness The Joy That Arises from Within ซึ่งพระอาจารย์ได้อธิบายว่า ทุกคนล้วนต้องการความสุข แต่ส่วนใหญ่มักแสวงหาจากปัจจัยภายนอก ซึ่งไม่ยั่งยืนและแปรเปลี่ยนตลอดเวลา ความสุขที่แท้จริงเกิดขึ้นจากใจที่ตั้งมั่น สงบและสว่างภายใน ซึ่งเป็นความสุขที่มั่นคงกว่า และแพร่สู่ผู้อื่นได้อย่างเป็นธรรมชาติ และจากการมาร่วมปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ หลายท่านกล่าวว่า การนั่งสมาธิครั้งนี้ให้ความสุขอย่างยิ่ง หนึ่งในนั้นกล่าวว่า รู้สึกเหมือนมีผีเสื้อแห่งความสุขบินอยู่ในท้อง และความสุขก็แผ่ออกไปทั่วร่างกาย อีกท่านบอกว่า รู้สึกเบาสบายมาก จนไม่อยากออกจากสมาธิเลย เมื่อผู้ปฏิบัติธรรมสัมผัสความสุขภายในจริงๆ แรงบันดาลใจในการชวนเพื่อน และคนที่รักให้มาปฏิบัติธรรมย่อมเกิดขึ้นเอง นี่คือหัวใจสำคัญของการเผยแผ่วิชาธรรมกายอย่างแท้จริงค่ะ ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อที่วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดงานบุญประจำสัปดาห์ค่ะ ลูกพระธรรมวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้พร้อมใจการเดินทางมาวัด เพื่อร่วมสั่งสมบุญในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ โดยพระอาจารย์ได้นำทุกท่าน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย ก่อนจะร่วมกันปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ซึ่งถือเป็นบุญใหญ่ที่มีผู้มีบุญทั้งหลาย ตั้งใจมาร่วมกันอย่างพร้อมเพรียง ต่อด้วยพิธีมุทิตาสการะ พระมหาเถระ ยี่สิบ พรรษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยในปีนี้มีจำนวนหนึ่งรูป คือพระมหาประสิทธิ์ ทิติชโย ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ผู้ปฏิบัติงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างมั่นคง และเสียสละมาอย่างยาวนาน ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถา อนุโมทนาบุญแก่ผู้มาร่วมงานทุกท่าน พร้อมทั้งให้กำลังใจ ให้ทุกคนรักษาการมาทำบุญเป็นประจำ เพราะถือว่าวันหยุดคือวันที่ดีที่สุดของสัปดาห์ ที่เราจะได้พักกายพักใจ ด้วยการมาปฏิบัติธรรม ทำความดี และเติมพลังใจให้ตัวเอง หลังจากนั้นเป็นพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และน้อมถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ซึ่งการมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ จึงไม่เพียงเป็นการสั่งสมบุญเท่านั้น แต่ยังเป็นการให้เวลาชีวิตอย่างมีคุณค่า สร้างความสงบ ความปิติ และความอิ่มเอิบใจแก่ทุกคนที่ได้มาร่วมงานอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะและในช่วงนี้บุญ News ก็มีท็อป สิบ ยอดสมัครบวชในโครงการอุปสมบท บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากทั่วประเทศ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ ว่ามีจังหวัดไหนที่ติดท็อป สิบ กันบ้างค่ะ อันดับที่หนึ่ง จังหวัดชัยภูมิ โดยศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนแท่นตะวัน อันดับที่สอง จังหวัดบุรีรัมย์ โดยศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดบุรีรัมย์ อันดับที่สาม กรุงเทพมหานคร โดยศูนย์กัลยาณมิตรนครหลวง สิบหก อันดับที่สี่ จังหวัดอุบลราชธานี โดยธุดงคสถานอุบลราชธานี อันดับที่ห้า จังหวัดอำนาจเจริญ โดยธุดงคสถานอำนาจเจริญ อันดับที่หก จังหวัดปทุมธานี โดยศูนย์อบรมเยาวชนลาดหลุมแก้ว อันดับที่เจ็ด จังหวัดนครราชสีมา โดยศูนย์อบรมเยาวชนนครราชสีมา อันดับที่แปด จังหวัดศรีสะเกษ โดยศูนย์ปฏิบัติธรรมศรีสะเกษ อันดับที่เก้า จังหวัดยโสธร โดยศูนย์ปฏิบัติธรรมยโสธร และอันดับที่สิบ จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนลำดวนสวรรค์ค่ะ คุณผู้ชมคะและในช่วงนี้บุญ News ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์ให้ทราบค่ะ ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมบริจาคข้าวสารอาหารแห้ง และสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็น เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม โดยสามารถบริจาคได้ที่ศาลามหาทานบารมี อาคารครัว เจ็ดสิบเอ็ด ปี วัดพระธรรมกาย หรือสามารถร่วมบุญได้ที่หมายเลขบัญชี หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด เจ็ด ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชีวัดพระธรรมกาย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 ค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่าน ร่วมใจกันสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เนื่องในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ตรงกับวันพุธที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยยอดสวด แปดพัน ล้านจบ สวดแล้วส่งยอดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟอร์ ไบเตอร์ เวิลด์ ดอท คอม ค่ะ ขอเชิญท่านชายอายุระหว่าง ยี่สิบถึงห้าสิบ ปี สมัครเข้าร่วมโครงการอุปสมบท บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจะอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ ขอเชิญลูกหลานคุณยายอาจารย์ผู้มีบุญทั่วโลก ร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างครัวมหาทานบารมี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปี บูชาธรรมคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ณ วัดพระธรรมกายคานากาวะ ประเทศญี่ปุ่น โดยสามารถร่วมบุญได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ บวกแปดหนึ่ง ศูนย์แปดศูนย์ หกแปดสี่เก้า ห้าหกเก้าสอง และที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์เก้าสี่ หกเก้าหนึ่ง เจ็ดเจ็ดเจ็ดสอง ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารงานบุญที่เราได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันในวันนี้ค่ะ ปิดท้ายข่าวบุญในวันนี้ด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่า สาธุตัสสะอทัสสนัง การไม่พบเห็นคนพาลเป็นการดี สำหรับวันนี้ดิฉันวีราพรชมเชยและทีมข่าวบุญ News ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ